วันเสาร์แบบนี้นะคะ เราก็ต้องอุดมสุขเท่านั้น จึงจึง หมูในตำนาน แล้วก็ต่อด้วยอะไรก๋วยเตี๋ยวอุดมสุขเจ้าเดิม นี่บรรยากาศอุดมสุขที่คุ้นเคย ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เคยอยู่หน้าไทยพาณิชย์นะถ้าเกิด เห็นมีคนถามมาเยอะมากเลยอะว่าเขาย้ายไปอยู่ตรงไหนใช่ปะ ก็คือ เขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ตรงตรงเอ่ออุดมสุขซอยสิบนะทุกคนก็มีเป็นแบบ ทีเนี้ยโต๊ะเยอะกว่าเดิมอีกมาอุดหนุนกันได้นะสำหรับตำนานของเรา ตำนานแห่ง สาวกก๋วยเตี๋ยวอุดมสุขไทยพาณิชย์เนาะ ก็ จบวันเสาร์ด้วยแบบ การกิน อยู่ในซอยนี้เด้อจ้ะ ซึ่ง แล้วก็ทีมงานจ้ะ เจ้าหญิงค่ะ <laughs> ดูปะปะ <laughs>